ที่ 3 นะคะ จงแยกตัวประกอบของ 27x กำลัง3บวก 64 เพราะฉะนั้น 27 ตัวนี้นักเรียนจะต้องแยกให้อยู่ในรูปของกำลัง 3 ให้ได้ x เราเป็นกำลัง 3 แล้ว 64 ตัวนี้ก็พยายามทำให้อยู่ในรูปของกำลัง 3 นะคะ เพราะฉะนั้น 21x กำลัง 3บวก 64 ก็จะได้เท่ากับ 3 ตัวนี้มาจากไหน 3 ตัวนี้มาเกิดจาก 27 ก็คือ 3 คูณ 3 คูณ 3 นะคะ 3 3 9 9 3 27 นี่คือ 27 นะคะ ทีนี้เราจะแยก 64 64 นะคะ 64 เราแยกเป็น 4 4 16 16 4 เป็น 64 4คูณ4เป็น 16 นะคะ 16 4 เป็น 64 นี่คือการแยกตัวประกอบของ 64 เพื่อที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของกำลัง 3 ก็จะได้เป็น 3x กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 3x ตัวนี้คือ a นะคะ 4 ตัวนี้คือ b a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 ก็เข้าสู่สูตรเลยค่ะลูก สูตรมันก็คือ a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 เท่ากับ a คูณ b นะคะ a บวก b คูณด้วย a กำลัง 2 ลบ ab บวก b ยกกำลัง 2 ก็คือหน้าบวกหลังคูณหลังคูณหน้ากำลัง 2 ลบหน้าหลังบวกหลังยกกำลัง 2 นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้หน้าหน้าก็คือ a นะคะ เมื่อเราได้หลัง หน้าของเราก็คือ 3x หลังก็คือเราก็คือ 4 เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสูตรเลย หน้าบวกหลังก็คือ 3x บวก 4 หน้าคือตัวนี้นะคะ 3x บวก 4 คูณด้วย หน้ากำลัง 2 หน้าก็คือตัวนี้ 3x กำลัง 2สูตรบวกใส่ลบนะคะลบ 3 หน้าหลัง 3 คูณหน้าคูณหลังนะคะ3x คูณ 4 บวกหลังยกกำลัง 2 หลังก็คือ 4 นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะได้ a บวก b 3x บวก 4 9 มาจากไหน 9 มาจาก 3กำลัง 2 3กำลัง 2 ก็คือ 9 x กำลัง 2 ก็คือ x กำลัง 2 นั่นเองนะคะ เป็น 9 x กำลัง 2 3คูณ4เป็น 12 ลบคงเดิมนะคะ x คงเดิม x ขึ้นมาจากตัวนี้นะคะ4 4 16 นะคะ จากนั้นพอเราแยกเป็นได้ตามสูตรเราปุ๊บคำตอบของเราก็คือ 3x บวก 4 คูณ 9x กำลัง 2 ลบ 12x บวก 16 นี่คือคำตอบค่ะ นักเรียนไม่ต้องไปหาคำตอบอื่น นี่คือเราแยกให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบของสูตร a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 แล้วกันนะคะได้ตามสูตรนี้แล้วก็คือจบ โอเคนะคะ